ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อแล้ว เดี๋ยวจะให้น้องอาร์มพาไปดู ว่าลูกกุ้งที่ผ่านการรับมือกับปัญหาการเลี้ยงกุ้งในช่วง สามสิบ วัน หน้าตาเป็นยังไงครับ แล้วตัวโตขนาดไหน ตามไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมติวลลิพัฒน์พรหมพล สมาชิกใหม่แห่ง ASP Aqua ครับ สองหมอจ้อทุกเรื่องวันนี้ติวจะพามาดูเกษตรกรรายหนึ่งที่จังหวัดตราดครับ ดุสิตฟาร์ม ว่าเขามีวิธีการรับมือกับ ปัญหาการเลี้ยงกุ้งในช่วง สามสิบ วันแรกอย่างไร ตามไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ติวอยู่ที่ดุสิตฟาร์มครับ อยู่กับน้องอาร์มลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพี่ดุสิตครับ น้องอาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่จะรบกวนน้องอาร์มเพื่อมาขอเทคนิคหรือเคล็ดลับดีๆในการ เตรียมบ่อเพื่อรับมือกับปัญหาการเลี้ยงกุ้งในช่วง สามสิบ วันหน่อยครับน้องอาร์ม
ครับผม
น้องอาร์มมีวิธีการรับมือยังไงหรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่เจอในช่วง สามสิบ วันแรกของการเลี้ยงเริ่มจากอะไรก่อนดีเอาเป็นการการเตรียมบ่อก่อนไหม
เอ่อ การเตรียมบอกครับ
เอ่อก่อนที่ไปเตรียมบ่อน้องอาร์มเจอปัญหาอะไรบ้างในช่วงสามสิบวันแรก
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของปัญหา
ช่วงใหญ่
อี เอส พี ครับโรค อี เอส พีโรคแคแกนครับ
อืมเป็นเรื่อง โรคเนาะ
แล้วก็แบคทีเรียครับ วี บี โอ อี เอส
อืมอันนี้เป็นปัญหาหลักๆเลยที่ที่เรามักจะเจอ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้แล้วน้องอาร์มมีวิธีการจัดการกับเรื่องโรคพวกนี้ยังไงบ้าง
อ่าฮะ ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่การเตรียมบ่อนะพี่
อ่าเตรียมบ่อ
อ่าเตรียมบ่อที่นี่นะครับเอ่อถ้าเป็นโรคเอ่อเตรียมบ่อเราจะกำจัดโรค
น้องอาร์มเตรียมยังไงเอ่ย
อี เอส พี ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น
อื
โดยการหว่านปูนร้อนครับห้าร้อยกิโลต่อไร่
ม อ๋อเพราะว่าเห็นน้องอาร์มเคยบอกว่าก่อนหน้านั้นเจอเจอคราวที่แล้วเจอมาก่อน
ครับ หว่านผงครับ ใช่ครับก่อนหน้านั้นคราวที่แล้วจะเจอใช่ครับ
ห่วมเลยเนาะอ๋อรอบนี้ก็เลยต้องเตรียมดีหน่อย
ปัญหารวมเลยครับ ใช่แตกไซยับเลยครับ
อ๋อ แล้ว
รอบนี้เลยต้องเตรียมบ่อตั้งแต่ไล่ตั้งแต่การหว่านปูนร้อน
อ่าใช้ปูนร้อน
ใช่ครับ หว่านปูนร้อนห้าร้อยกิโลต่อไร่
ครับผม
แล้วก็เติมน้ำหนึ่งเมตรครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้ pH สูงขึ้นในการทำลายพยาธิอ่อนของ อี เอส พีครับ
อืมแล้ว pH นี่คือน้องอาร์มเติมถึงเท่าไหร่อ๋อ
ต้องมากกว่าเก้าครับใช่ครับต้องมากกว่าเก้าเพราะว่า
อืม
จะทำให้เออใช่ใช่ใช่ครับผม
ให้มันชูสปอร์ออกมาเนาะอ๋อครับพอเรา
พอ
ความ pH เราได้
ครับ
ระดับน้ำได้ปุ๊บทีนี้เรา
ก็สามวันครับตีตีน้ำตลอดเลยสามวันแล้วก็เติมน้ำเข้าในระดับที่จะเลี้ยงก็คือหนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซน
ทิ้งไว้สามวัน ครับผม อืม ครับผม
ครับ แล้วก็เราจะลงยาฆ่าเชื้อ
อ่าต่อไปก็เป็นโปรแกรมเรื่องของการฆ่าเชื้อ
ในการเตรียมน้ำใช่ครับ ก็จะที่จะใช้เอ่อคลอรีนครับหนึ่งกิโลต่อไร่
ครับผม หนึ่งกิโลต่อไร่
ในการลงใช้แล้วก็ครับแล้วก็ตีน้ำสามวัน
ครับผม
แล้วก็ด่างทับทิมครับหนึ่งกิโลต่อไร่
ลงต่อกันเลย
ลงต่อกันเลยเพราะว่าแถวนี้คือเชื้อ
โอเค
ครับเรื่องโรคเรื่องเชื้อครับเราต้องทีทให้ความปลอดภัยในฟาร์ม
<laughs> ครับ อืม ครับพอลงคอลีนเสร็จปุ๊บลงนะครับทีมเสร็จทีนี้ลงอะไรต่อ
ใช่ครับแล้วก็ทีนี้คือก่อนจะปล่อยเราจะลงออกซิโปครับสมมติว่าวันนี้เราจะปล่อยวันนี้เราก็ออกซิโปเมื่อคืนครับลงเมื่อคืน
ครับผม โออืม ครับ อื มครับผม
ครับหนึ่งกิโลต่อไร่
หนึ่งกิโลต่อไร่
ครับในการกำจัดปัญหาเรื่องเอ่อไวรัสตัวแดง
อ๋อครับผม อ่าต่อเนื่องเลย
ไวรัสวีโอใช่ครับ
ป้องกันทุกทางครับผม
ใช่ป้องกันทุกทาง
ครับเสร็จปุ๊บอ่าทีนี้พอเราเตรียมบ่อตรงนี้ได้เสร็จปุ๊บเราก็อาจจะมั่นใจในเรื่องของ
แล้วก็ ครับ
อี เอช พี ไปได้ส่วนหนึ่งแล้ว
ส่วนหนึ่งใช่ครับ
ทีนี้พอเป็น อี เอช พี แล้วเชื้อ วี บี โอ ล่ะน้องอามเคยเจอปัญหากับ วี บี โอ บ้างไหมในช่วงสามสิบวัน
ใช่ครับเออใช่ส่วนใหญ่ก็เคยเจอครับ
เป็น
ช่วงสามสิบวันแรก
ครับ
อ่าในการเออคือตอนนั้นครั้งที่แล้วเราเตรียมน้ำนานไปหน่อยครับ
อ๋อ
ทำเพราะว่าลูกกุ้งเราไม่พร้อมด้วยครับหนึ่งลูกกุ้งเราไม่พร้อมแล้วก็น้ำเลยนานไปหน่อย
คำว่านานนี่ประมาณกี่วันได้น้องอาม
ประมาณสักเออคือมันเป็นน้ำเก่าด้วยครับพี่ มันเลยแบบว่าอาจจะมีคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเป็นน้ำอ่าฮะแล้วก็เลย
อ๋อครับ เหรอ
ต้องเตรียมในการเตรียมนานไปหน่อยเลยทำให้มีเชื้อเพิ่มขึ้น
อืมแล้วน้องอามรู้ได้ไงว่าเหมือนเอ่อปริมาณเชื้อมันเพิ่มขึ้นมาหรือว่าพร้อมหรือไม่พร้อมอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ๋อก็คือในการอาศัยเพาะเพจครับแล้วก็ให้ทีมงานจาก เอ ที มาดูก่อน
อ๋อเราแสดงว่าเราก็ดูผลในในหาในเชื้อประกอบไปด้วยใช่ไหมครับ
การปล่อย ใช่ครับดูผล ใช่ครับใช่ครับคือในน้ำเราจะ
อืม
ไม่เกินสิบกำลังสามครับ
ในน้ำไม่ควรเกินสิบกำลังสามอ๋อแล้วในตับล่ะครับ
กำลังสามใช่ครับ ในตับคือไม่เกินสิบกำลังสองครับ
อันนี้แสดงว่าเป็นค่ามาตรฐานของทางฟาร์มอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มาตรฐานใช่ครับทางที่นี่ครับ
อืม
คือจะกำหนดไว้ช่วงนี้
แล้ว ในทางกลับกันว่าถ้าสมมุติ ถ้าน้องอามเตรียมน้ำไว้หรือว่าในช่วงระหว่างสามสิบวันแรกแล้วเจอเชื้อ
ครับ ฮะ ครับ
ว่ามันขึ้นมาแบบโหบูมเกินมาค่ามาตรฐานเลยน้องอามจัดการยังไงครับ
ใช่ขึ้นมาครับผม เอ่อที่นี่เราจะใช้เอ่อออกซิโปครับ
เป็นออกซิโปเหรอครับผม
ออกซิโปครับในการเตรียมน้ำเพื่อลดเชื้อวิโอ
อืมหมายถึงว่าถ้าสมมุติเรื่องปริมาณของเชื้อมันเพิ่มมากกว่าค่ามาตรฐานของเราปุ๊บคือน้องอามก็จัดเลย
ครับแล้วละ ใช่ ตัดเลยครับ
อืม
หนึ่งกิโลต่อไร่
ส่วนใหญ่แล้วสัปดาห์หนึ่งประมาณกี่ครั้งได้บ้าง
ถ้าสถ้าตอนนั้นถ้ามีถ้ามีกุ้งอยู่ในบ่อนะครับเรามีการเลี้ยงกุ้งแล้วเราจะใช้เอ่อทุกๆเจ็ดวันครับ
ครับ อืมครับผม
ครับสลับกับเอ่อแอลฟิคอนครับ
อืมไอพีเขามีวัน
แอลฟิคอนมีวันใช่ครับ
อ๋อใช้ด้วย
ใช้ด้วยครับ
อ๋อในการสลับกันตัดเนาะอ๋อโอเคทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่ตามหน้างานด้วยไหมครับ
ใช่สลับกันตัดครับ หน้างานด้วยครับใช่ครับว่า
อืม
เยอะและน้อยครับ
อืมแล้วทีนี้เรื่องวิธีการสังเกตของเชื้อวิบริโอ
ครับ
น้องอาร์มมีการดูเอ่อลักษณะในตัวกุ้งยังไงนอกจากมันแบบว่าดูผ่านเพจอาหารเลี้ยงเชื้อแล้ว
อ๋อ ก็ปกตินะในในขั้นต้นนะครับพื้นฐานก็อาจจะไม่เท่าในการส่องกล้อง
ใน ในที่บ่อมีการสังเกตไหม ครับ
แต่แค่เบื้องต้นก็คือกุ้งอาจจะลอย บนผิวน้ำ
อืม
แบบว่าลอยเขาเรียกว่าโคมสว่างนะครับ
อ๋อเหมือนแบบว่ายวนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ลอยแบบเป็นเหมือนถ้าเป็นคนก็คือแบบคนเมาครับประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับผม อ่าฮะก็คือแบบว่ามันอันนั้นคือไม่ปกติละ แล้วก็คือพวกภูตับพวกอะไรเนี่ยคือจะหายครับแบบว่าจะซีดจะครับผมบนหัว
อืม อืมแสดงว่าถ้าสมมติน้องอาร์มเจอกุ้งลักษณะแบบนี้แล้วเอามาเลี้ยงในเพจ
ใช่ อันนี้คือพื้นฐานใช่ครับผมฮะแล้วก็ใช่
ก็แสดงว่า เชื้อนี้มาแน่นอน
ใช่ครับสิบไม่ที่นี่คือสิบไม่เกินสิบกำลังสอง
อื
ครับถ้าในตับครับผม
ม อ๋อ
ครับ
โอเคแล้วพอเรื่องของวิดีโอไปแล้วแล้วทีนี้
ครับ
อี เอช พี น้องอาร์ม
ใช
มีวิธีการสังเกตไหมเริ่มจากในบ่อก่อนแล้วกัน
่ ในบ่อนะครับ
พอจะสังเกตได้ไหมเอ่ย
แบบเบื้องต้นตอนแรกเลยนะฮะก็คือกุ้งเริ่มแตกไซส์พี่กุ้งเริ่มแตกไซส์ตัวไม่เสมอกันกินอาหารไม่ขึ้น
กุ้งแตกไซส์ อืม ในช่วงสามสิบวันนี้เราเห็นชัดเจนไหม
ใช่ ใช่ครับถ้าแบบว่าหนักๆเลยเห็นชัดเจนมากเลยพี่มันจะแตกไซส์กัน
ครับ อืม
ใช่
อ๋อครับแล้วนอกจากในตัวบ่อคือมีการเหมือนแบบดูผ่านกล้องผ่านอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
คือ ก็ ใช่ครับใช่ใช่ครับก็คือทุกๆสามวันทางเอที่จะมาตรวจให้ ก็คือจะได้
อ๋อครับ
ควบคู่กันไปครับก็คือดูในกล้องด้วย
แล้วถ้าสมมุติว่าเหมือนแบบพวกพี่มาตรวจดูประจำสัปดาห์แล้วพบว่ามันมีปริมาณของ
ครับ
อี เอช พีเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยน้องอาร์มมีวิธีรับมือหรือการจัดการหรือว่ามีค่ามาตรฐานของน้องอาร์มยังไงบ้างในการที่จะจัดการ
ใช่ ครับ ก็
อี เอช พี
ก็ อี เอช พี นะครับก็ถ้าสมมติว่า ถ้าระยะแรกถ้าตรวจเจอ ปริมาณไม่เยอะเกิน
อ๋อหมายถึงเป็นตัวอ่อนใช่ไหม
เราใช่ตัวอ่อนครับระยะแรกเลยเราจะให้กินเอ่อไมโครเฮิร์บ
อืมครับ
ห้ากิโลกรัมต่อละเอ่อต่อกิโลครับ
อ๋อห้าห้ากรัมต่อ
ห้ากรัมต่อหนึ่ง
อาหารหนึ่งกิโลเนาะ
อาหารกิโลใช่ครับ
อันนี้คือให้กินตลอดเลยไหมครับหรือว่าเป็นช่วงหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ครับเป็นช่วงครับช่วงประมาณเอ่อสามสิบวันถึงเจ็ดสิบวัน
อ๋อแสดงว่าคือน้องอำตรวจแล้วพอผลตรวจออกมาเจอว่ามีตัวอ่อนปุ๊บก็คือกินเลยป้องกันไว้ก่อนเนาะดีกว่า
ครับ ใช่ถ้าเจอครับผม ใช่ครับ ป้องกันไว้ก่อน ในระยะเริ่มต้นนะครับถ้ามัน
อาจจะ อืม
มีไม่เยอะเกินใช่ครับผมแต่ส่วนใหญ่ถ้าเรากินตั้งแต่แรกมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
ครับ อ๋อ อื
บางทีอาจจะเหมือนเจ็ดสิบวันก็ไม่ต้องต้องถึงเจ็ดสิบวันก็ได้ครับ
ม อื
ครับ
มครับอืมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการรับมือดีๆเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้เอ่อเรื่องโรคทั้งวิดีโอไปแล้วเรื่องอี
ครับ
เอช พี ไปแล้วทีนี้มีปัญหาอะไรอีกเรื่องของคุณภาพน้ำมีปัญหาไหมน้องอาม
ใช่ครับคุณภาพน้ำคุณภาพน้ำนี่คือสำคัญเลยครับเพราะว่า
ครับ
คือถ้าช่วงแรกคุณภาพน้ำอาจจะไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าอาจจะยัง
อืม
ไม่นานวันอาหารอาจจะกินไม่เยอะแต่ถ้าแบบว่าหลังสี่สิบห้าวันไปแล้ว
อ๋อ อ๋อจะมีปัญหาในช่วงนั้นแต่ส่วนใหญ่ในช่วงสามสิบวันแรกเนี่ยเราไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ
ครับใช่ ครับเรื่องคุณภาพน้ำไม่ค่อยมีปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นอี
ถึงเรื่อง อืม
เอส พี ครับแล้วว่าเชื้อแบคทีเรีย
ก็แสดงว่าเรื่องโรคนี่มาหนักเนาะเน้นไปทางเรื่องโรคใช่ไหมฮะ
ใช่เรื่องโรคมันใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคได้ครับแต่คือในส่วนอื่นเรื่องของเอ่อ น้องอามเคยเจอปัญหาเรื่องแบบสารตกค้างในบ่ออย่างนี้เคยมีไหม
อ๋อสารตกค้างที่นี่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับไม่ค่อยพบใช่
อืมเพราะว่าเราอาจจะมีเรื่อง พักน้ำด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่พักน้ำนานครับที่นี่กว่าจะเตรียมน้ำพักน้ำต้องใช้เวลาสักพัก
อืม ส่วน เรื่องจากตัวลูกกุ้งที่แบบการขนส่งในเรื่องความเค็มที่ต่างกันหรือออกซิเจนอะไรนี่คือเคยเจอปัญหาพวกนี้บ้างไหมเอ่ย
ใช่ อ๋อส่วนใหญ่เราก็อันนั้นไม่ค่อยมีครับไม่ไม่ไม่พบเลยเพราะว่าก่อนเราจะลงบ่อเราจะปรับน้ำ
อืม อืม
แล้วเราจะแจ้งทางฟาร์มว่าความเค็มเท่าไหร่ให้มันตรงกับของเราใช่
อ๋อให้แบบเท่ากันเนาะอ๋อแสดงว่า
มาถึงก็คือแค่ปรับอุณหภูมิ ครับผม
อืมแสดงว่าเรื่องตรงนี้ไม่มีปัญหาคือ
ใช่ไม่มีปัญหาครับ
น้องอาร์มก็อยากจะให้เน้นในเรื่องของการรับมือกับเรื่องเชื้อโรคมากกว่าเนาะ
ใช่ ครับ อีเอส พี เป็นหลัก
อ๋อ
ครับ
โอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวพอเราได้เทคนิคดีๆจากน้องอาร์มแล้วเดี๋ยวพี่ขอดูหน้าตากุ้งหน่อย
ครับ ครับ
ที่ผ่านวิธีในการรับมือกับปัญหาในช่วงสามสิบวันแรกว่าลูกกุ้งบ่อเนี้ยหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวน้องอาร์มพาพี่ไปดูหน่อยนะ
ครับ ได้ครับ ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันที่บ่อครับ
ครับ ครับ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อแล้วเดี๋ยวจะให้น้องอาร์มพาไปดู ว่าลูกกุ้งที่ผ่านการรับมือกับปัญหาการเลี้ยงกุ้งในช่วงสามสิบวันหน้าตาเป็นยังไงครับแล้วตัวโตขนาดไหนตามไปดูกันเลยครับ ครับไปดูกันเลย อ่าขอดูหน่อยครับ ตอนนี้ กี่วันแล้วครับน้องอาร์ม
วันนี้เจ็ดสิบสี่วันแล้วครับผม
เจ็ดสิบสี่วันตอนนี้ไซส์อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้คือไซส์ประมาณเอานะครับ ประมาณ ห้าสิบสามตัวครับ
อ่าห้าสิบสามตัวแล้วไหนขอดูหน้าตาลูกน้องกุ้งหน่อย
ครับ นี่ครับ
โอ้โหเต็มจอเลย
ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าโอเคครับตัวโตไซส์สม่ำเสมอกันดีเนาะ
ครับ ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับครับก็อย่างที่น้องอาร์มได้แนะนำเทคนิคหรือวิธีการดีๆตามสไตล์บูติกฟาร์มในการรับมือกับปัญหาการเลี้ยงกุ้งในช่วงสามสิบวันแรกนะครับน้องอาร์มจะให้ความสำคัญ กับการจัดการก่อนการเลี้ยงรวมไปถึงในระหว่างการเลี้ยง นอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงปัญหาการเตรียมน้ำที่นานเกินไปซึ่งส่งผลต่อปริมาณวิดีโอที่จะเพิ่มขึ้นในระหว่างการรอการใช้น้ำ และสารเคมีที่ตกค้างภายในบ่อรวมไปถึงค่าคุณภาพน้ำที่เหมาะสมต่อลูกกุ้งก่อนการปล่อยนะครับ นอกจากนี้ยังมีปัญหาจากเชื้อก่อโรค ที่เกิดจากเชื้อวิบริโอและเชื้อ อี เอช พี ที่เกิดขึ้นในระหว่างการเลี้ยง เราควรจะมี ค่ามาตรฐานในการรับมือรวมไปถึงผลการส่องภายใต้กล้อง และการเพาะเลี้ยงผ่านอาหารเลี้ยงเชื้อ ที ซี บี เอส อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับ จะได้รู้ทันถึงปัญหา ตามคอนเซ็ปต์ที่ว่า รู้ทันจัดการไวแก้ไขปัญหาได้แน่นอนครับ ครับผมแล้ว อี พี หน้าสองหมอจ้อทุกเรื่องจะพาไปจ้อในหัวข้อเรื่องอะไร ติดตามและรับชมพวกเราผ่านทางช่องทาง Facebook และ YouTube กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ